Ta-da! Mama, titta med till!
ก็ทิดใจอยู่นั่นแหละ
Aluta! Aluta!
ใส่เสื้อผ้าก่อนจะไปโรงเรียนไหม เออใส่เสื้อผ้าก่อน
Aluta!
แล้วจะปิดเพื่อ
Okay, Mama.
บอโอเคแม่บอโอเค
Vänta, vänta lite, vänta lite, vänta lite.
ใส่เอง
Mm. Lampa, lampa, lampa,
มันมาแม่นผ่าถูเฮือนเบิ่งเบิ่งเด้อไหน
lampa, lampa, lampa,
ใส่เอง
lampa, lampa,
ปั๊บ
lampa, lampa. <laughs> Min hår.
ผิดทางไงเนี่ยใส่ให้ถูกทางสิ อืม เอาแขนเข้าก่อนสิ เปิดเสื้อให้มันเป็นรูก่อนเนี่ยเห็นไหม ดูอย่างนี้นี่เห็นไหม ปั๊บมานี่ ปั๊บ เวลาที่แม่บอกอ่ะ มาดูฮะ เอา หารูมันให้เจอแล้วก็ป้ายให้มันอยู่ข้างหลัง อืม รูแขนอยู่ไหน เออ แล้วแขนอีกข้างนึงอยู่ไหน เอาหัวออกก่อน เอาหัวออกมาก่อน อืม อ่ะใส่กางเกงทีนี้
Mamma åka på bilar.
อ๋อปุ๊บปั๊บเดี๋ยวไปเลยลูก ดูก่อนข้างหน้าข้างหลังมันนะลูก ดูก่อนสิ
Ja, ja, vänta lite bilar.
เออย่อย่อหมดเลยล่ะ
Okej, mamma.
ใส่ถูกข้างไหมข้างหน้าข้างหลังอ่ะ ดดึงดีๆ ดึงได้อยู่ เอาเอาเอาดึงดางจะคล้องบ่ได้เอา <laughs> สอเห็นไหม
Ta-da!
จะได้ไหม เก่งไหมใครเก่ง ถ้าเป็นสิ
Okej, no, stoppa.
ถ้าเป็นทำยังไง
Stoppa.
เก่งหย่องเจ้าของปะ เดี๋ยวป้าไปโรงเรียนนะลูกนะ